สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ ก็วันนี้นะผมเนี่ยได้เดินทางมายันชายแดนนะทุกคนก็วันนี้นะผมเนี่ยได้เดินมาคนเดียวนะ จริงๆเนี่ยผมเนี่ยเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะก็มาถึงเนี่ยเช้าพอดีนะทุกคนก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยเป็นวันเลยนะ ก็วันนี้นะผมเนี่ยจะไปกระต๊อบกลางป่าแล้วก็พาทุกคนเนี่ยไปชมธรรมชาติสวยๆนะทุกคนโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูธรรมชาติแล้วก็พวกสัตว์ป่ามากมายในป่านี้นะ ก็ไปคนเดียวเนี่ยก็ต้องระวังมีอาวุธติดตัวไว้ จะได้ไม่เป็นอันตราย ผมเนี่ยก็ได้คุยกับเพื่อนนนท์นะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนนนท์เนี่ยจะมาหรือเปล่า โอเค ผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นผึ้งนะทุกคนที่ผมเนี่ยเคยซื้อมาขายท่านผู้ชมแล้วนะ โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้นะ ผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางขึ้นไปตรงกระต๊อบนั้น เพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลมาก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลยนะทุกคน ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ไปกันทุกคน เดี๋ยวเจออะไรเนี่ยผมจะถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าป่าที่เนี่ยสวยมาก โอเคทุกคน ตอนนี้นะผมเนี่ยก็เดินทางเนี่ยใกล้ถึงมากขึ้นละ ทุกคนดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ ตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยผมว่าต้นเนี่ยน่าจะใหญ่มากเลยนะ นี่นะ แล้วก็ป่าแถวเนี้ยธรรมชาติสวยมาก เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาทุกคนเนี่ยรับชมธรรมชาติไปด้วย แล้วก็จะเจออะไรระหว่างทางหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยป่าเนี่ยสวยมากเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเจออะไรเนี่ยผมจะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยโดนก็จะประมาณนี้นะ มาคนเดียวเนี่ยก็ต้องเตรียมของอะไรพร้อมนะ เพราะว่าถ้าลงป่าไปเนี่ย มันมีของที่จำเป็นเนี่ย มันก็ต้องใช้นะทุกคนป่าแถวเนี้ยเขียวมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูต้นผึ้งด้วยนะ ซึ่งต้นผึ้งเนี่ยใหญ่มาก มีผึ้งหลายรังอยู่อะ โอเค ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย เพื่อนนนท์เนี่ยจะได้มาหรือเปล่า โอเคทุกคน ก็ ตอนนี้นะ ผมเนี่ยได้เจอ ต้นผึ้งยักษ์แล้วนะ นี่นะโอ้โห ใหญ่มาก น่าจะสองสามร้อยปีอะต้นเนี้ยผมว่าเพราะว่าต้นผึ้งเนี่ยมันกว่าจะโตเนี่ยยากมาก โตได้ขนาดเนี้ยผมว่าน่าจะ สองสามร้อยปีอะ นี่นะถ้าใครไม่เชื่อเป็นต้นผึ้งนะทุกคน เดี๋ยวผมมาซูมผึ้งให้ดู นี่ผึ้งเนี่ยมีหลายรังมาก เนี่ย ก่ออยู่เลยนะ ก่อแบบเต็มเลยอะ มีเดี๋ยวผมนับนะลองนับดูว่ามีกี่รัง ประมาณ สี่ห้ารังอะนะทุกคน นี่นะ มันจะมีผึ้ง ก็ ต้นเนี่ยใหญ่มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ไปดูที่ว่าเขาเนี่ยตอกทอยนะว่ามันจะมีหรือเปล่า เพราะว่า พวกต้นผึ้งเนี่ยมันจะมีเจ้าของนะทุกคนถ้ามีเจ้าของแล้วเนี่ย คนที่มาเจอที่หลังเนี่ยเขาก็ไม่ให้ทำนะ เพราะว่าเขาถือกัน นี่ครับมีการตอกทอยขึ้นไปอยู่นะ ผมว่าน่าจะสูงอะ นี่ มีการตอกทอยขึ้นไปถึงข้างบนเลย ไอ้นี้เนี่ยก็ จะเป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะ ซึ่งเขาบอกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยจะหวานกว่าทุกเดือนเลย ครับ นี่นะแล้วก็ ฝั่งไทยนะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะทุกคน ผมเนี่ยก็ได้เดินข้ามมาแล้ว ก็ตอนเนี้ยจะข้ามไปฝั่งชายแดนก็ บริเวณเนี่ยเขาก็เคยก็เคยมีการสู้รบกันนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทหารกะเหรี่ยงกับพม่าเนี่ยสู้รบกันแล้วก็ทหารไทยเนี่ยก็ยิงปืนใหญ่ขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลยนะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยผมเจอหลุมเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ต้องเวลาเดินเนี่ยต้องระวัง กับระเบิดนะทุกคน โอเคตอนนี้เดี๋ยวผม ขอตัวเดินทางไปกันต่อเลย นี่นะ ดูกอไผ่เนี่ยกอเบลอเลย ก็ ถ้าผมรู้ อะไรเนี่ยผมก็จะ บอกพวกพี่ๆ เอฟ ซี นะ ทีนี้นะครับผมเนี่ยก็มาได้ขึ้นมาหลายปีมากเลย นี่ก็ เป็นใบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน มันจะเหมือนพวกต้นข่าตะไคร้อะ แล้วก็กล้วยป่านะ ซึ่งกล้วยป่าเนี่ยจะมีเม็ดเต็มลูกเลย นี่กล้วยป่า มันจะมีเม็ดเต็มลูกเลยนะ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีลำธารอยู่นะ ซึ่งลำธารเนี่ยมีปลาเยอะมาก มีทั้งปลาสะแงะแล้วก็ ปลาพวงนะทุกคนที่ ปลาที่อยู่บนเขานะ แล้วกุ้งเนี่ยก็มีนะทุกคน โดนลมพัด ผมรู้นะบางคนเนี่ยอาจชอบธรรมชาติแบบนี้นะ เช่นผมนะชอบมาก เวลามีลมพัดแล้วก็อยู่แบบใต้กอไผ่แบบนี้ลมเนี่ยจะผ่านตลอดเลย นี่เขาก็เรียกว่าไผ่อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะโดน ฝั่งนี้นะอยู่ฝั่งพม่าเลยนะทุกคน ซึ่งที่ผมจะเดินทางไว้เนี่ยคือกระต๊อบของอาผม ซึ่งอาผมเนี่ยอยู่หลายปีแล้วนะแล้วก็ไม่ค่อยกลับมาฝั่งไทยเลย ลมพัดแรงมาก ก็เหมือนว่าจะใกล้ถึงลำธารแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีลำธารอยู่ แต่ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยจะแห้งไปเยอะแค่ไหนนะทุกคน โอ้ น้ำเนี่ยแห้งไปมากเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันฝั่งนู้นเลยนะ เพราะว่าทางเนี้ยมันเดินลำบากมาก เท่าที่ผมจำได้นะ ทุกคนครับ นี่นะ ก็มีการ บวชต้นไม้อยู่ด้วย ผมก็ไม่รู้ว่า พระองค์ไหนเนี่ยขึ้นมานะผมว่าน่าจะเป็นพระธุดงค์ในป่านี่แหละ นี่นะ มีการบวชต้นไม้ ผมว่าน่าจะบวชต้นนี้ต้นเดียวหรือเปล่า ผมคิดนะน่าจะเป็นพระธุดงค์ ที่ชอบเดินไปธุดงค์ฝั่งพม่าฝั่งนู้นนะโอเคทุกคนเดินทางกันต่อ เนี่ยทุกคนที่ผมบอกทุกคนไว้ว่าเคยมีสงครามนะ นี่ครับ น่าจะเป็นหลุมหลบภัยหรือเปล่าหรือที่เขายิงลูกระเบิดลงมา ก็บริเวณเนี้ย มีหลุมเต็มไปหมดเลยนะ ก็เดินเนี่ยก็ต้องระวังระเบิดที่มันยังไม่ทำงานด้วย โอเคทุกคนตอนนี้ผมเนี่ย ได้เดินขึ้นมาแบบว่าไกลมากเลยนะเหงื่อเนี่ยท่วมทั้งตัวเลย โหแบบเดินไม่ได้พักเลยนะ นี่ครับต้นไม้เนี่ย ใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นเลยอะ เนี่ยป่าบริเวณเนี่ย ซึ่งเป็นป่าดิบชื้นเลยนะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยต้อง เดินไปอีกไกลเลยนะ ก็ระหว่างเดินเนี่ยผมก็ จะถ่ายให้ท่านผู้ชมเนี่ย ดูธรรมชาติไปเรื่อยๆ เพราะว่าธรรมชาติแถวเนี้ย มันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ โอเค ก็จะเดินทางต่อเลยนะ ตรงครับตรงเนี้ย ก็ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะ เนี่ยครับ นี่ก็อยู่ฝั่งพม่าแล้วนะ ผมก็จะขึ้นไปหาลุงของผมนะซึ่งลุงคนเนี้ยผมเนี่ยไม่ได้เจอหลายปีแล้ว ก็เลยจะแวะเวียนไปเที่ยวหาเขาหน่อยนะทุกคน เขาเนี่ยก็อยู่ข้างบนเขาเนี่ย ก็ทำไร่ ปลูกข้าวนะทุกคนแล้วก็ปลูกพวกผักอะไร ผลไม้เต็มไปหมดเลยนะ ก็ทางเนี่ย ชันมาก โอเคทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้มานั่งพักนะเหนื่อยมากโอ้โหแบบเหงื่อท่วมทั้งตัวเลย ก็ ผมเนี่ยก็ให้น้องต้นกล้าเนี่ยอยู่บ้านนะก็ลืมบอกท่านผู้ชมนะทุกคน ก็น้องต้นกล้านะได้ไปเรียนอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์แต่รอบนี้นะผมเนี่ยก็จะเดินขึ้นไปฝั่งชายแดนนะก็เลยไม่ได้พาน้องมาเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางต่อกันเลย ไป ต้องเดินฝั่งนู้นนี่อะไรวะ อะไรไม่รู้อ่ะทุกคน เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ ใครไม่รู้ ผมยาว เฮ้ย ผมเนี่ยไม่กล้าทักนะ แล้วใครมายืนอะไรอยู่ตรงเนี้ย ใครอะ เอาไงเนี่ย แล้วทางที่ผมจะไปเนี่ยก็เหมือนว่า ใครไม่รู้ว่ายืนบังอยู่นะ ไงดี จะทักดีไหมหรือจะเดินผ่าน ไม่กล้าเรียกนะ เฮ้ยเดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปแล้วอะ เดี๋ยวผมเนี่ยลองตามไปดูนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ ผมว่า น่าจะไม่ใช่คนแล้วล่ะ อยู่ในป่าด้วย ก็ เหมือนว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้ จะหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ผมเนี่ยก็พยายามเดินตามไปนะแต่ก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่าใครกันแน่ ทำไมถึงมาอยู่ในป่าลึกคนเดียวนะ ผมว่าน่าจะไม่ใช่คนปกติละ นะทุกคน ป่าเนี่ยลึกมากเลยนะแต่ทำไม มีคนมายืน อยู่คนเดียวนะ ดูดิ น่ากลัวมากเลย ไม่รู้ว่า จะมาทำร้าย ผมหรือเปล่านะ หรือต้องการอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่กล้าทัก โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย รีบเดินไปดีกว่า เพราะว่า ปลายทางเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะเป้าหมายเนี่ย เด็กระยะเนี่ยไกลมาก โอเคทุกคนผมก็ขอปิดคลิปเพียงตรงนี้นะ โอเคทุกคนผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ก็ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าเลย เพราะว่า มันคลิปมันเนี่ยจะยาวเกินไปนะทุกคน ไป